สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้นะก็ pick a card นะคะ อีกหนึ่งคลิปนะคะ หัวข้อก็คือว่าสิ่งที่คุณคิดหวังไว้จะเป็นยังไงบ้างนะคะ มาแบบสั้นๆนะคะ สิบ นาทีพอ กองที่หนึ่งนะคะ หินแองเจลิสอันนี้คือหินของเทวดานะคะ ผู้ปกปักรักษาประจำตัวของคนที่สวมใส่นะคะ คุณสมบัติเยอะมากนะคะ พูดไม่ไหว <laughs> กองที่สองนะคะ โคโรเดไซนี่จะเกี่ยวข้องกับความรักการแสดงออกความรู้สึกนะคะ ฝั่งตรงข้ามหรือเขาเรียกว่าหินแห่งการแบบตามหาความรักนะคะ แล้วก็ช่วยความสัมพันธ์ดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ย อ่ะ หนึ่ง สอง นะคะ มาดูว่าสิ่งที่คุณคิดหวังไว้จะเป็นยังไงนะ ไปเริ่มกันสำหรับคนที่เลือกกองที่หนึ่ง โอ้ สีเล็บตัดกับสีหินมากเลย <laughs> กองที่หนึ่ง มาดูว่าคุณหวังอะไรไว้เอ่ยคะ คุณหวังอะไรอะ ดูพลังงานของกองหนึ่งก่อนนะคะ ฝากติดตามที่ TikTok ด้วยนะคะ สำหรับแฟนๆ TikTok นะคะ ใครที่ยังไม่รู้นะคะ หมอโบก็จะมีช่อง Channel สองช่องนะคะ ติดตามได้ โบวี่หกสิบสี่ Tarot แล้วก็ โบวี่สองแปดเก้า นะคะ คลิปสั้นคลิปยาว แล้วก็แฟนเพจนะคะ ที่ลงคลิปทุกวันเลย วันละสองคลิปเลยนะคะ ไปตามกันได้เนาะ โอเคค่ะ มาดูว่าพลังงานของคนที่เลือกกองที่หนึ่งนะ โอ้ เป็นคนที่พลังงานแบบ powerful อะนะคะ คนที่เลือกกองนี้เป็นคนที่มั่นใจในตัวเองนะคะ มั่นใจในตัวเองมากถึงมากที่สุดเลยแหละนะคะ เซ็กซี่ดูมีเสน่ห์นะคะ ดูมีเสน่ห์ บางครั้งคนไม่รู้จักเราเขาจะคิดว่าเราเจ้าชู้ด้วยซ้ำนะคะ เป็นคนที่มีเสน่ห์ มีพรสวรรค์นะคะ แล้วก็เป็นคนที่เขาเรียกอะไรนะ ส่วนใหญ่เนี่ยชีวิตเราไปเกี่ยวข้องกับต่างประเทศ ทางไกลภาษา หรือเกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยวอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ เป็นคนที่มีแรงดึงดูด มีเสน่ห์นะคะ เออ สำหรับคนที่เลือกกองนี้ อ่า อาจจะเป็น energy ของชาวธาตุน้ำธาตุไฟก็ได้นะคะ ชาวธาตุน้ำธาตุไฟ ก่อนหน้านี้เพิ่งเจอใครสักคนมาหรือเปล่าก็ไม่รู้ ช่วงนี้รู้สึกแบบคุณประสบความสำเร็จทางด้านการงานหรือว่าความสัมพันธ์น่ะ เออ หรือว่าคุณรู้สึกว่าเฮ้ยแนวทางมันจะไปในทิศทางที่ดีนะแบบเนี้ย มาดูว่าคุณหวังอะไรเอ่ย คุณหวังอะไรคะ สิ่งที่คิดและหวังไว้มันคืออะไร โอ้โห หวังนะในเรื่องของงาน บางคนอยากได้โปรเจกต์ใหม่ อยากได้โอกาสแห่งการงานนะคะ มาเลยนะคะ บางคนรอคอยงานอยู่ ก็มี The Empress โอ้โห The Star ความหวังในเรื่องของการงาน ความรุ่งเรือง ชื่อเสียง แล้วก็ความสะดวกสบาย นี่คือสิ่งที่คุณหวัง เอาสามอันพอ <laughs> มันเยอะไปค่ะ คุณหวังอะไร คุณหวังโอกาสทางการงาน คุณหวังในเรื่องความ ความสุข ความสะดวกสบายนะคะ แล้วก็ในลักษณะของแบบ ฉันอยากได้ ฉันอยากประสบความสำเร็จในชีวิตนะ ฉันอยากสมหวัง อย่างเงี้ย อืม มาดูซิคะว่าคุณจะได้อะไร ไม่รู้ว่าเด็กนี้จะสัมพันธ์กันหรือเปล่า ขอดูไพ่ออราเคิลนะคะ อยากจะสื่ออะไรถึงคุณกับสิ่งที่คุณหวัง เอ่อ ที่ชั่ว จากว่าหวังอะไรแต่จะได้สมบัติ <laughs> นะคะ คุณอาจจะเป็น The Empress นะคะ เนาะ มั่งคั่งร่ำรวย คุณกำลังจะได้ มันเป็นของมีค่า มันเป็นสมบัตินะ บางคนมีลายมือนะคะ คือมีเส้นอะไรอยู่บนฝ่ามือในเรื่องของการมีทรัพย์สมบัติ คุณจะได้ของมีค่าแล้วกัน หรือว่าบางคนอาจจะแบบมีเกณฑ์ได้มรดก หรือ อ่ะ เอาตรงๆจะได้อะค่ะ ในเรื่องของ อ่า ทรัพย์สินฐานะอะไรอย่างเงี้ย มีโอกาสจะได้มากๆในสิ่งที่คุณหวังนะคะ ความสุขนะคะ ความสุข enjoy ความสุข อุ๊ย ดีจังเลยอะ แอร์ ความถูกต้องนะคะ ความถูกต้องคำตอบอะไรบางอย่าง เอาล่ะ สิ่งที่คุณหวังมันจะได้ แต่จะต้องมาด้วยความถูกต้องด้วยเช่นกันนะคะ ไม่ได้ลักไก่ใคร แล้วก็ความยุติธรรมด้วย เอาล่ะ มีเกณฑ์ที่จะได้นะคะ ของมีค่า แล้วก็เหมือนมีโอกาสในเรื่องของความสุขนะคะ enjoy สนุกสนานนะ ขอดูไพ่เสริมแล้วกันสิ่งกับสิ่งที่คุณคิดไว้อันแรก การงานนะคะ การงานของคุณนะคะ บางคนบางท่านแก้ไขปัญหาได้รับโอกาสงานจากงานนะคะ จะมีผู้หญิงนะคะ ช่วยเหลือ support นะคะ ในเรื่องของการงาน อิทธิพล หนึ่งถึงสาม เดือนนะคะ อ่ะ ใบที่สองของคุณเนี่ย น่าจะเป็นในลักษณะของแบบได้ ได้สิ่งที่มีค่านะคะ จากสัตว์สองเท้า หรือว่าได้สิ่งที่มีค่าจาก จากความรักหรือว่าเสน่หานะคะ หรือรวมไปถึงคู่รักของเราก็ได้นะคะ หรือบางคนโสดก็จะมีคนเข้ามาแหละนะคะ Four of Swords นะคะ สาย Manifest นะคะ ควรที่จะทำในเรื่องของสมาธิ แล้วก็ Manifest คือการทำความอยากให้เป็นความจริง คือการทำให้มันเป็นจริงได้ สิ่งที่คุณหวังคุณสามารถทำให้เป็นจริงได้ ผ่านกฎแห่งการ Manifest นะคะ The The Fool ขึ้นมา บางคนมีเกณฑ์เดินทางนะ ช่วงเนี้ยมีเกณฑ์เดินทาง มีการแบบความสนุกสนานได้เจอกับเพื่อนนะคะ ได้เจอกับแบบความสุขเกิดขึ้นนะคะ The Star The Star มาบอกว่า Two of Swords คุณกำลังจะเลือกจะตัดสินใจอะไร คุณจะมีแบบสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษาแล้วก็นำทางให้นะคะ บางคนนะคะ ถ้ามีปัญหานะคะ คุณเครียดคุณกังวลหรืออะไรต่างๆนานาเนี่ย ว่ามันผลมันจะออกมาเป็นยังไง ผลจะออกมาดีนะคะ เพราะมันเป็น The Star เอาละค่ะ นี่ก็คือสิ่งที่คุณหวังนะคะ สำหรับคนที่เลือกกองที่หนึ่งค่ะ มาดูกองที่สองนะคะ มาดูว่าความหวังหรือว่าสิ่งที่คุณหวังจะเป็นยังไงบ้างนะคะ พรุ่งนี้ต้องดีกว่าเดิมนะคะ ชีวิตเราต้องมีความหวังแล้วก็ manifest นะคะ ใช้พลังจิตของตัวเอง พลังจิตพลังใจนะคะ เชื่อมต่อนะคะ กับสิ่งที่หวังให้มันสำเร็จเนาะ คนที่เลือกกองนี้เป็นเยื่องไรบ้าง เป็นเยื่องไรบ้าง War Warrior of Swords นะคะ Page of Swords นั่นเอง อ่ะ หาข้อมูลอะไรอยู่เอ่ย โอ้โห Seven of Pentacles Three of Pentacles Four of Swords คนที่เลือกกองนี้นะคะ ก็จะเป็นคนที่คิดเยอะ คิดมากพอสมควร <laughs> เป็นคนที่คิดเยอะนะคะ แล้วก็ชอบแบบหานั่นหานี่ชอบส่องนั่นชอบส่องนี่ เออ แต่คุณเป็นคนที่จิตใจดีนะคะ จิตใจดี แล้วก็ชอบช่วยเหลือเกื้อกูลนะคะ เออ เป็นคนที่สามารถมี เขาเรียกอะไรนะ ทำงานร่วมกันกับ กับอะไรนะ กับคนอื่นได้ดี หรือรวมไปถึงเป็นคนที่สามารถที่จะ อ่า co-creator เหรอ อืม ได้เช่นกันนะคะ อ่า ก่อนหน้านี้ไม่รู้ว่าคุณรอ รอการแก้ไขอะไรบางอย่าง หรือว่ารอคอยการกลับมาของใครสักคนหรือเปล่า อันนี้ไม่รู้นะคะ หรือว่าอยู่ในช่วงของ healing เยียวยาร่างกายจิตใจของตัวเองนะคะ บางท่านก็เหมือนคุณ manifest บางอย่างอยู่นะคะ บางทียังไม่รู้ว่าสิ่งที่ตัวเองคิดไว้หวังไว้มันเป็นอะไร แค่มาดูเฉยๆอย่างเงี้ยก็มีนะคะ เออ <laughs> คุณคิดอะไรไว้อะค่ะ คนที่เข้ามาเลือกกองนี้นะ เป็น energy ของ ความเป็นลมอะ ความเป็นธาตุลมสูง คิดคล่องแคล่วว่องไวกระตือรือร้น นะคะ เออ เหมือนเรากำลังแบบเข้าไปสู่ช่วงเวลาแห่งการเก็บเกี่ยวนะคะ ไปเกี่ยวข้องกับเงินเนาะ อะไรอย่างเงี้ย ในช่วงเวลานี้หรือรอเงินก็ไม่รู้สิ กำลังจะได้รับการ support ในเรื่องของเงินนะคะ หรือมีคนเอาเงินมาให้ หรือ หรือเกี่ยวข้องกับเงินทรัพย์สินอย่างเงี้ย โอเค เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่า คุณหวังอะไรเอ่ย คุณหวังอะไรคะ สิ่งที่คุณหวังไว้ spiritual ขึ้นมา ความสำเร็จนะคะ ความเครียด คุณหวังว่าชีวิตของเราเนี่ยจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดี นะคะ แล้วก็มันเหมือนให้แบบเป็นสายแบบ ให้โชค ให้โชคชะตานำทาง บางครั้งคุณก็สับสน บางครั้งคุณเป็นคนที่กังวลแล้วก็เครียดนะนะคะ คิดมาก กังวล เครียด อย่างเงี้ย มีบาง มีแบบนี้เกิดขึ้นด้วย อ่ะ ทีนี้มาดูกันนะว่าสิ่งที่คุณหวังไว้จะเป็นยังไง คลิปยาวนะ สิ่งที่คุณหวังไว้จะเป็นยังไง ส่องขึ้นมานะคะ ช่วงเวลานี้อ่ะ เอ่อ เสียงเพลงที่เป็นธรรมชาติจะช่วยคุณได้มาก นะคะ ในเรื่องของจิตใจการเคลียร์พลังงานหรือการเพิ่มพลังชีวิตเนี่ยนะคะ เสียงเพลงอ่ะ บำบัดทางธรรมชาตินะคะ แล้วก็ อันนี้คืออะไร อันนี้จะเกี่ยวกับ ขอบเขตจะเกี่ยวกับในเรื่องของการ การอยู่ในพื้นที่ที่ สงบของคุณไม่มีใครที่แบบว่ารบกวนคุณน่ะ บางคนอยากจะใช้ช่วงเวลานี้พักผ่อนท่องเที่ยวอย่างเงี้ยก็มี นะคะ อาจจะเป็นเพราะเราทำงานหนักหรือเปล่านะคะ มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในชีวิตเยอะ เครียดเยอะ ใช้ความคิดเยอะ อืม เมจิกค่ะ คุณมีพรสวรรค์นะคะ บางคนมีพรสวรรค์ในเรื่องของ การใช้พรสวรรค์ของคุณให้ให้เกิดผลลัพธ์นั้นอย่างปาฏิหาริย์ได้ บางคนอาจจะมี เอ่อ มีความสามารถหลากหลายนะคะ อย่างเช่นการ ฮีลลิ่ง อย่างเงี้ย เอ้ย เอาสามใบเนาะ ลืม เมจิกค่ะ คุณสามารถทำให้ได้ ทำให้ได้ในสิ่งที่คุณหวังได้ เมจิกขึ้นมาแบบนี้นะคะ แต่สิ่งที่จะช่วย คุณให้คุณได้สมปรารถนาคือช่วงเวลานี้คุณอาจจะใช้ช่วงเวลาอยู่คนเดียวในการเติมพลังงานชีวิตธรรมชาติหรือรวมไปถึง บางคนอาจจะทำงานเป็น คุณอาจจะทำงานคนเดียวมันจะ work สำหรับคุณในช่วงเวลานี้หรือ หรือเป็นคนแบบนี้ก็ได้เนาะ นะคะ แต่ คุณอาจจะฟังเสียงเพลงนะคะ มีเทียน มีเสียงเพลง มีธรรมชาติ มันจะช่วย มันจะช่วยให้คุณแบบ relief อะ relief คือการปลดปล่อยความทุกข์ความเครียดออกมา เพราะคุณกังวลซะเหลือเกิน คุณมีความเครียดเยอะ เห็นไหม คุณมีความเครียดความกังวลเยอะสับสนวุ่นวายอยู่ในหัวนะคะ ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นเนาะ มาดูสิ เกิดอะไรขึ้นกับคุณนะคะ ทำไมบางครั้งแบบจิตใจเราไม่ค่อยนิ่งสักเท่าไหร่เนี่ย อืม สิ่งที่คุณหวัง คุณอยากจะเริ่มต้นธุรกิจนะ เออ บางคนอยากจะเริ่มต้นธุรกิจ The Star ถ้าคุณเริ่มต้นธุรกิจสิ่งสิ่งนี้จะตอบโจทย์ คุณจะแบบมีชื่อเสียง เป็นที่ยอมรับแล้วก็ประสบความสำเร็จได้นะคะ อ่ะ ไปแล้วหนึ่งอย่างนะคะ กับสิ่งที่คุณจะเริ่มต้น บางคนนะคะ มีความกังวลอะไรอยู่ในใจอยู่ ดูสิ อ่ะ เอ่อ คุณพยายามที่จะ ตามหา หรือว่า สปิริตของคุณเนี่ย คุณกำลังสับสนช่วงนี้อาจจะขาดการพักผ่อนด้วย มันก็เลยทำให้เราแบบไม่สามารถ connect ได้นะคะ ดังนั้นสิ่งที่นั่นก็คือการพักผ่อนเนาะ อ่า หา คุณกำลังหาข้อมูลเกี่ยวกับ spiritual บางอย่างอยู่ spiritual คือแบบสายจิตวิญญาณน่ะ อืม Ace of Wands มาบอกว่า เอ่อ โอ้โห ความสำเร็จในลักษณะของความมั่นคงแล้วก็มั่นคงบางคนจะได้เลื่อนขั้น บางคนคุณคิดไว้ในเรื่องของตำแหน่งงาน นะคะ ความสำเร็จของคุณบางเรื่องนะคะ มันอาจจะถ้าเป็นความสำเร็จทางด้านการงานคุณจะได้ อย่างเช่นตำแหน่งหน้าที่ความน่าเชื่อถืออำนาจบารมีอย่างเงี้ยนะคะ อิทธิพลนี้สามเดือนนะ Queen of Swords ขึ้นมา Temperance ความสับสนอยู่ในใจของเรา บางครั้งเราอาจจะต้องเคลียร์ในสิ่งที่เราต้องการนะคะ ตัดสินใจอย่างเงี้ย นะคะ เลือกในสิ่งที่ตัวเองต้องการจริงๆนะคะ อ่ะ มาดูคำแนะนำของคนที่เลือกกลุ่มที่สองบ้างนะคะ คุณจะได้ไหมล่ะ ได้ค่ะ สิ่งที่หวังไว้ อย่างเช่นการเริ่มต้นนะคะ แล้วก็ความมั่นคงทางด้านการงานนะคะ คุณทำได้ ขอคำแนะนำห้าใบค่ะ การปรับตัวนะ การปรับตัว no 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 <laughs> การไม่ใช่ มี ไม่ใช่การแบบ มันเป็นเหมือนคุณแบบมี ความไม่น่าเชื่อเกิดขึ้น อย่างเช่นคุณสัมผัสได้ถึงในเรื่องของ spiritual นะคะ คุณตามหาคุณเจอแน่นอน เอ่อ มาในลักษณะของเหมือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ บางคนฝันอะไรแปลกๆเมื่อคืนเนี่ย เออ ฝันอะไรแปลกๆมา Three of Wands นะคะ คำแนะนำของคุณนะคะ คือบางคนมาถูกทางแล้วนะคะ คุณกำลังจะ ได้ข่าวดีเร็วๆนี้แหละ ทำไมโปรเจกต์เยอะจังเลยอะ Awakening คำตอบมาถึงแล้ว คำตอบกำลังจะมา แสดงว่าคนที่หวังอะไรไว้ คุณกำลังจะได้คำตอบ หรือคุณกำลังจะไปถึงจุดมุ่งหมายนั้นแล้วนะคะ แต่คุณทำเยอะซะเหลือเกินนะคะ <laughs> คุณทำเยอะซะเหลือเกิน The Wish ขึ้นมานะคะ อะไรก็ตามนะคะ ที่ อ่า มันเหมือนอย่างที่บอก มันเหมือนคุณมีเมจิกเลยอะนะคะ หรือการเสกนะคะ การ manifest อะไรใดๆก็ตามเนี่ย คุณสามารถทำได้ นะคะ คือในลักษณะของ ไม่ใช่ความลึกลับนะ spiritual นะคะ การตามหาอะไรบางอย่าง การดูสัญลักษณ์ หรือว่าการเข้าไปถึง การเรียนรู้ถึงการตื่นรู้นะคะ บางอย่างกำลังเกิดขึ้นกับคุณ นะ คุณจะรู้สึกว่า เฮ้ย มัน amazing มากๆเลยนะคะ ยังไงก็ขอให้คุณโชคดีนะ ฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์นะคะ การันตีความดวงดีของเรานะคะ อ่า ก็ขอบคุณมากมายนะคะ เลิฟๆค่ะ